ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม3สถานที่3ศาสนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกวัดท่าการร้อง วัดท่าการร้อง เป็นวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นก่อนปีพศ 2092 ประมาณ 450 ปีเศษมาแล้ว วัดท่าการร้องไม่ได้ปรากฏผู้สร้างว่าใครเป็นคนสร้าง แต่ได้การสันนิษฐานว่าเป็นราษฎรสร้างขึ้น เพราะไม่ปรากฏรายชื่อพระอารามหลวงสมัยอยุธยา ตามบันทึกพระราชพงศาวดารวัดท่าการร้อง มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์มากมายของกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ วัดท่าการร้องได้มีการปฏิสังขรณ์มาไม่ต่ำกว่า2ครั้ง มีหลักฐานที่กรมศิลปากรได้ทำการสำรวจในปีพศ 2508 ที่ตั้งในปัจจุบันล้อมรอบด้วยชุมชนอิสลาม พื้นที่ตั้งของวัดโดยรวมเป็นที่ราบติดอยู่แม่น้ำใกล้เจ้าพระยา กับวัดธรรมราราม และวัดกษัตราธิราช อยู่ห่างจากเกาะเมืองประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตั้งอยู่นอกพระนครด้านทิศตะวันตกหรือบริเวณทุ่งประเชษ
และสถานที่ต่อไปคือ มัสยิดมัสยิดฟารุกอุมารอบนอลคอตอบ อัลกอดีรยะห์ มัสยิดแห่งนี้มีชื่อที่ตั้งชื่อตามท่านอุมัร อิบนุลค็อฏฏอบ ซึ่งเป็นคอลิฟะห์ผู้ยิ่งใหญ่ลำดับที่สองของอิสลาม มีบทบาทสำคัญทั้งด้านการเผยแผ่ศาสนา และการปกครองที่ยุติธรรม มัสยิดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางในการประกอบศาสนกิจของพี่น้องมุสลิม ทั้งการละหมาดวันศุกร์ การสอนศาสนา ตลอดจนกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม ภายในมัสยิดตกแต่งอย่างเรียบง่ายและสง่างาม มีบรรยากาศที่สงบ เหมาะแก่การรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า นอกจากนี้มัสยิดยังเปิดต้อนรับทุกคนที่สนใจเรียนรู้ศาสนาอิสลาม เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจความสามัคคีและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม มัสยิดนี้อยู่ในชุมชนบ้านป้อม ใกล้วัดท่ากระดอง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเขตตัวเมืองเก่าสะดวกต่อการเดินทาง เส้นทางหลักของการมุ่งหน้าไปยังตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา รูปแบบสถาปัตยกรรมของมัสยิด มัสยิดในไทยมักผสมผสานศิลปะอิสลามกับศิลปะท้องถิ่น โครงสร้างเรียบง่าย เน้นความสะอาดและความสงบ ใช้วัสดุถาวร เช่นปูน อิฐ เหล็ก เพื่อความคงทน โทนสีมักเป็นสีขาวหรือสี earth tone เพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์และสันติภาพ ลานละหมาด พื้นที่โล่งสำหรับประกอบพิธีกรรม โดม พบได้ในบางมัสยิดไทยเพื่อบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของอิสลาม หออาซาน หรือหอเรียกละหมาด อาจสร้างเป็นหอคอยเล็กหรือใช้ลำโพงแทน บทบาทในชุมชน มัสยิดแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ละหมาด แต่ยังเป็นศูนย์รวมการเรียนการสอนศาสนาที่เป็นที่ปรึกษาสังคม และจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนมุสลิมและชุมชนรอบข้าง และสถานที่สุดท้ายของวันนี้ก็คือ โบสถ์นักบุญยอแซฟ ซึ่งถือเป็นโบสถ์คาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2226 ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรองรับคณะมิชชันนารีฝรั่งเศสที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนา โบสถ์นักบุญยอแซฟมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบบาโรกผสมเรเนซองส์ดูงดงาม คลาสสิก และมีเอกลักษณ์ ภายในประดับตกแต่งอย่างประณีตด้วยกระจกสีและภาพศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อคาทอลิก นอกจากจะใช้ประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว โบสถ์นักบุญยอแซฟยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้คนได้มาศึกษาประวัติศิลปะ วัฒนธรรมที่ผสมกับบริบทอยุธยาอย่างกลมกลืน ลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบบาโรกในโบสถ์นักบุญยอแซฟ อาคารไม้โดยรวมได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมบาโรกของยุโรป เน้นความโอ่อ่าหรูหรา สง่างาม การออกแบบให้รู้สึกสูงโปร่งและมีลวดลายประดับอ่อนช้อยและอ่อนน้อม 2. องค์ประกอบสถาปัตยกรรม หอระฆังทรงสูงเด่นชัด สง่างามมีหน้าต่างโค้ง ประตูและหน้าต่างเป็นทรงโค้งแบบโรมัน ซุ้มประตูมีการประดับเสาแบบคอรินเทียน และลวดลายวิจิตรภาพแวดล้อม โบสถ์ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เปิดให้เห็นทิวทัศน์ที่สงบสร้างบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์และเงียบสงบ รอบโบสถ์มีต้นไม้และสวนเล็กๆ ช่วยเพิ่มความร่มรื่น และในเมื่อเราเป็นเด็กศิลปกรรมนะคะ เราจะมาพูดศิลปกรรมที่เราได้พบเจอมาในวัดท่าการร้องกันนะคะ อย่างอันแรกนะคะคือโบสถ์ค่ะ เราได้ไปเยี่ยมชมโบสถ์กันมานะคะ ภายในโบสถ์ก็จะเป็นการวาดเกี่ยวกับเทวดาและนางฟ้าที่มีลักษณะการทำท่าทางแตกต่างกันไปอยู่บนสวรรค์ค่ะ ตัวผนังก็จะเป็นสีฟ้าที่บ่งบอกถึงสวรรค์และมีดวงดาวค่ะ ภายในโบสถ์ก็จะมีการบูรณะให้ใหม่อยู่เสมอ ด้านนอกก็เช่นกันค่ะ ยังมีการทาสีใหม่และการคอยดูแลรักษาไม่ให้โบสถ์เก่าแก่หรือทรุดโทรมค่ะ ด้านข้างๆโบสถ์นะคะ เราก็จะเห็นเป็นศาลาไม้เก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ ภายในศาลาไม้นะคะ ก็จะมีเป็นองค์พระพุทธรูปให้เราได้ไปกราบไหว้กันค่ะ หรือเรียกว่าองค์เป็นองค์เสมือนของพระนะคะ ที่ทำเอาไว้ให้เราได้กราบไหว้ค่ะ เราก็ไม่ได้ไปเดินเยี่ยมชมกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ที่สังเกตจากลักษณะทรงวัดนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบด้วยป่าธรรมชาติค่ะ คือว่าไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มักจะมีแต่ธรรมชาติ อย่างเช่นต้นไม้ใบหญ้าหรือดอกไม้ค่ะ เอาละค่ะ และต่อไปเราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้ไปวัดท่าการร้องกันนะคะ วัดท่าการร้องให้ความรู้สึกสงบ ร่มรื่น และอบอุ่นใจมากค่ะ เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบ ลมพัดเย็นสบาย เหมาะกับการมาทำบุญหรือพักผ่อนใจค่ะ ถ้ามองในแง่ความรู้สึกที่ได้จากสถานที่นี้ก็คือ 1. ด้านความศรัทธา วัดมีพระพุทธรูปสวยงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ทำให้รู้สึกเคารพและเลื่อมใส 2. ความอบอุ่นจากชุมชน วัดนี้มักมีชาวบ้านมาทำบุญอยู่เสมอให้ความรู้สึกเป็นกันเอง 3. ความรู้ภายในวัดมีทั้งศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งเรื่องศาสนาและวิถีของชาวไทยค่ะ วัดท่าการร้องนะคะ จากที่เราได้ไปสังเกตมานะคะ เป็นวัดที่เป็นวัดดัง แต่ก็ยังมีชาวบ้านมากราบไหว้ทำบุญกันปกติเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปสังเกตจากวัดดังที่อื่นแล้วนะคะ วัดถ้าเป็นวัดดังนะคะ มักจะมีผู้คนเข้ามากราบไหว้ที่เป็นผู้คนจากชุมชนน้อยมากค่ะ เพราะว่าผู้คนในชุมชนนะคะ มักจะแบบว่ารู้สึกไม่เหมือนกับว่าเป็นวัดที่ให้คนกราบไหว้แต่เป็นวัดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ แต่วัดท่าการร้องนะคะ ด้วยความที่เป็นวัดที่ผู้คนศรัทธามาตั้งแต่สมัยไหนนะคะ ทำให้ชาวบ้านนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไงก็ต้องมากราบไหว้ที่นี่เท่านั้นค่ะ และสถานที่ต่อไปนั่นก็คือ มัสยิดฟารุกอุมารอบนุนคอตอบ อันกอริระยะ เป็นสถานที่ทางศาสนาที่ให้บรรยากาศเงียบสงบและเรียบง่าย เหมาะสำหรับการประกอบศาสนากิจและการปฏิบัติธรรมทางอิสลาม ภายในมัสยิดมีการจัดพื้นที่อย่างเป็นระเบียบสะอาดและเอื้อต่อการใช้สอยของผู้ที่มาประกอบพิธีละหมาด เมื่อได้ไปเยือนจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สงบ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้ความรู้สึกเคารพต่อสถานที่ ผู้คนที่มามัสยิดต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน และมีความตั้งใจในการปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด มัสยิดแห่งนี้จึงเป็นเหมือนศูนย์กลางของชุมชนมุสลิมในพื้นที่ ที่ไม่เพียงทำหน้าที่เป็นสถานที่สำหรับการละหมาด แต่ยังเป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้และศึกษาศาสนา และเรียนรู้กิจกรรมของชุมชนร่วมกันอีกด้วยค่ะ และสถานที่สุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ โบสถ์นบุญยอแซฟค่ะ โบสถ์นบุญยอแซฟเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกสงบสวยงาม และเต็มไปด้วยคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม เมื่อมองจากภายนอกจะเห็นสถาปัตยกรรมแบบบาโรกที่โดดเด่น ทรงสูงสง่างาม รายละเอียดบนผนังกระจกสี และลวดลายภายในอาคาร สะท้อนถึงความประณีตในงานศิลปะของยุโรปสมัยก่อน ซึ่งหาได้ยากในประเทศไทย การได้ยืนอยู่ท่ามกลางโบสถ์เหล่านี้ทำให้รู้สึกเหมือนได้เดินทางย้อนเวลากลับไปสู่อดีตที่ยังคงงดงามและมีความหมาย ภายในโบสถ์เงียบสงบ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่น การตกแต่งภายในที่เต็มไปด้วยศิลปะทางศาสนาคริสต์ทำให้ผู้มาเยือนทั้งชาวคริสต์และผู้ที่ไม่นับถือศาสนาคริสต์สามารถสัมผัสได้ถึงความศรัทธาและงดงามทางจิตใจ และพลังแห่งความเชื่ออย่างลึกซึ้งค่ะ ในแต่ละศาสนาก็อาจจะมีข้อกังขาต่อศาสนาอื่นนะคะ ในสมัยก่อนอย่างเช่น ศาสนาคริสต์ในโบสถ์นบุญยอแซฟเคยห้ามผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเข้า แต่ปัจจุบันได้มีการอนุญาตให้สามารถเข้าไปเพื่อศึกษาได้แล้วค่ะ ก็ทำให้เราได้เห็นว่าสมัยก่อนนั้นอาจจะมีการแบ่งแยกระหว่างศาสนาอยู่บ้าง แต่ในสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันได้มีการเปิดให้อิสระมากขึ้น ให้ผู้คนแต่ละศาสนาได้เรียนรู้แต่ละศาสนาว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร และมีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ และในวันนี้ก็ขอจบคลิปการนำเสนอ 3 สถานที่ 3 ศาสนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ